เอาเดินทางขึ้นเขาพาชมธรรมชาติบ้านเฮา เดินทางขึ้นเขา พาชมหินใหญ่ หินสวย หินสวยงาม หินสวยงามพี่น้อง หินสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา ปลูกป่าผจญภัย หินสวยงาม หินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา ร่องหินแตก หินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา ขึ้นเขาพาชมธรรมชาติบ้านเฮา ขึ้นเขาพาชม ธรรมชาติ บ้านเรา ชมหินสวย หินโบราณ หินสวยหินโบราณ ธรรมชาติบ้านเฮา หินสวยหินโบราณ ธรรมชาติบ้านเฮา พาชมหิน ขึ้นเขาช่วงหน้าฝน พาชมธรรมชาติ บ้านเรา พาชมหินสวยธรรมชาติ บ้านเฮา ขึ้นเขา ขึ้นเขาสวย ขึ้นเขาสวยงาม ธรรมชาติบ้าน เฮา พาขึ้นเขาชมหินสวย ธรรมชาติบ้านเรา หินสวยงาม หินสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา โอ้ ใหญ่อยู่เนาะ งามอยู่ อยู่ไหนงาม ขึ้นเขาพาชม ขึ้นเขาพาชมธรรมชาติ บ้านเฮา ขึ้นมาสูง พาชมหินสวย หินสวยหินโบราณ ชมหินสวยหินโบราณ บ้านเฮา บรรยากาศข้างบน บรรยากาศข้างบนสวยงาม หินแตก พาชมบรรยากาศข้างบน หินธรรมชาติ ภูเขาสวย หินธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง ป่ากลางภูเขา สวยงาม ดอกไม้ป่า มีดอกไม้ป่าด้วย ดอกไม้ป่า ดอกว่านป่า พาชมดอกว่านป่า ดอกว่านป่า สวยงามพี่น้อง มาถึงนี่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย จะขอบพระคุณอย่างยิ่ง สาธุ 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 สาธุ